สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับ channel ของเรากันในแล้วนะคะใน channel ชาลิสาซีนะคะ วันนี้นะคะเราก็จะพูดเร็วนะ วันนี้นะคะเราจะมาทำเป็นสกุชี่แท็กนะคะ ก็จะมีอยู่3แท็กนะคะ มีคนท้ามา2แท็ก แล้วก็แท็กเรานะคะ แต่แท็กเราจะแยกไปเป็นอีกคลิปหนึ่งนะ นั่นแหละนะคะ หรือไม่ก็ทำรวมกันเลยนะคะค่าคลิปมันไม่นานนะ เดี๋ยวก็ไปดูเพื่อนเราท้ากันก่อนเลยนะคะ นี่นะ จะเป็นนี้นะคะเพื่อนเราท้าข้อแรกสกุชี่ที่มีตำหนิโหดที่สุดนะคะ เราว่าน่าจะเป็น ตัวนี้นะ นี่นะ ก็ประมาณนี้นะ จัมโบ้คอของคีบุนะคะตำหนิโหดมาก แล้วก็ข้อต่อไปนะคะ ก็ ลืมบอกชื่อแท็กนะคะ ชื่อแท็กมีชื่อว่ารักนะเพื่อน love นะคะ แล้วก็ CR นะคะจะเป็น chona chona นะคะ มีเสียงรบกวนค่ะ CR นะ เขียนเดี๋ยวเราจะเขียนมาให้ชื่อคลิปนะคะ เดี๋ยวก็ไปดูนะ นั่นแหละนะคะ ไปดูข้อที่2เลยนะคะ ก็ทำมาประมาณ14ข้อนะคะ หรือเปล่า โอเค14ข้อแล้วข้อที่2สกูชี่ที่ชอบที่สุดในคอลเลกชันนะคะ ก็เป็นตัวนี้เหมือนเดิมนะ ไม่งั้นมันไม่ตำหนิโหดถึงขนาดนี้หรอกนะคะ เราชอบมาก นะ เดี๋ยว ไปดูข้อที่3เลยนะคะสกูชี่ที่เล่นบ่อยที่สุดนะคะ จะเป็นตัวนี้ แล้วก็ตัวนี้นะคะ ก็คือไม่ได้บอกนะว่ากี่ชิ้นนะ ก็จะเป็นตัวนี้ด้วย เล่นบ่อยมากนะคะ แล้วก็จะเป็นสกูชี่ที่ถูกที่สุดนะ ก็จะเป็น ชิ้นนี้นะ20 บาทนะคะ ใครก็รู้นะ ต่อไปสกูชี่ที่เก่าที่สุดนะคะจะเป็นตัวนี้นะคะ อยู่กับเรามาเยอะมากตัวนี้ค่ะ ดำด้วยนะ นี่นะคะ ก็ไปดูข้อที่6เลยนะคะ ข้อที่6สกูชี่ที่ประหลาดที่สุดไม่มีนะคะ แล้วก็จะต้องกัดเป็นสกูชี่นะคะ เดี๋ยวแป๊บนึงนะ ไปเอาสกูชี่ก่อนนะคะ ก็ไปเอาสกูชี่มาแล้วนะคะ เราจะกลับเป็นตัวนี้นะ ค่ะจะไปเก็บกัน นะคะ ก็ไปดูข้อที่17กันเอ้ย ข้อที่7นะคะ17ได้ไงเนี่ยเพื่อนเขียน17นะ ข้อที่7นะคะสกูชี่ที่ใหม่ที่สุดนะคะ ของเราจะเป็นตัวนี้นะ มันก็ใหม่ที่สุดในคอลเลคชันเราอะ ใช่เพราะเราเพิ่งมาได้มาไม่นานนี้เองแล้วคือแบบตอนนี้มันก็มีนิดหน่อยนะ เดี๋ยวก็ไปดูข้อที่8กันเลยนะคะสกุชี่ที่ไม่ชอบนะคะ อันนี้ก็ไม่มีนะคะ แล้วก็จะไปหาสกุชี่อีกก่อนนะคะ ที่เราจะกัดนะคะจะเป็นตัวนี้ ไปใส่แพ็กเกจมานะ ไม่รู้หรอก นะคะ ก็ไปดูข้อ ที่19ที่9กันเลยค่ะ หลงตลอดสกุชี่ที่ไม่ค่อยเล่นนะคะ ก็จะเป็น3ตัวนี้นะคะ ก็จะไม่ค่อยเล่นเท่าไหร่นะคะ เดี๋ยวไปดูกัน ต้องเป็นปิกาจูนะไม่ค่อยเล่นแต่ตำหนิมันก็เกินนะ อันนี้เราก็ไม่ได้เล่นนะคะ ตอนเราไปกรุงเทพน้องเราเล่นนะตำหนิมันก็เลยโหดนิดหน่อยนะคะ มันโหดมากเลยแหละ จะเป็นตัวนี้นะ เราไม่ได้เล่นแต่น้องเราเล่นแทนนะคะ ก็ไปดูข้อที่10กันเลยนะคะสกุชี่ที่ slow ไม่ slow นะคะ อันนี้ก็ไม่มีอีกแล้วนะคะ เราจะขอกลายเป็นตัวนี้นะคะ รถมานะคะ ขออภัยด้วยนะคะ ก็สกุชี่ที่แบบขาดง่ายที่สุดนะ ของเราก็ว่าน่าจะเป็นตัวนี้นะ เพราะว่าเนื้อมันซอฟต์มาก เนื้อมันก็ขาดง่าย นี่นะ ข้อต่อไปนะคะสกุชี่ที่แบบทนที่สุดนะคะ ชิ้นนี้มันก็เราขอเลือกเป็นนี่ละกัน เพราะว่าแบบเนื้อมันแบบไอ้นี่มากเลยนะ แล้วตำหนิมันก็คือแบบมันน้อยที่สุดในคอลเลกชันแล้ว นะคะ เนี่ย ก็ไปดู ข้อที่13นะคะ ก็จะเป็นสกุชี่ที่แบบแข็งที่สุดนะคะ แข็งที่สุด อันนี้ก็เหมือนเดิมนะคะ เพราะมันเนื้อมันจะซอฟต์ๆนิดหน่อยนะ คือตรงตานี่นะคะ มันจะเป็นตำหนิจากร้านนะ เนื้อมันไม่ซอฟต์เลยก็ว่าได้นะ แต่มันจะซอฟต์ๆนิดนึงนะ ครับ ต่อไปข้อที่14นะคะ สกุชี่ที่แบบหอมที่สุดในคอลเลคชันนะคะ จะเป็นตัวนี้ หอมพีชมาก หอม ชอบ ชอบ โอ้ หอม นี่นะ ไปดูอีกแขกหนึ่งจากเพื่อนอีกคนนึงนะคะ นี่นะ หรือไม่ก็จะแยกเป็นคลิปหน้าคลิปหน้าดีกว่า เพราะว่ามัน5นาทีแล้วนะคะ คลิปนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กด Subscribe ด้วยนะคะ บ๊ายบาย